สวัสดีค่ะ Jeenuch Channel นะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีทำหน่อไม้ดอง หรือว่าหน่อไม้ส้ม ขั้นตอนแรกก็คือปอกเปลือกหน่อแล้วก็แกะล้างทำความสะอาด ตัดส่วนที่แข็งๆออกให้หมดนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำหน่อที่ได้นะคะ มาสับเป็นเส้นๆค่ะ สับพอหยาบๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก นี่นะคะสำหรับหน่อไม้ที่เราสับหยาบๆเมื่อกี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะนำหน่อไม้มาแช่ในน้ำนะคะ แช่ในน้ำเปล่า เติมน้ำให้ท่วมหน่อไม้เลยนะคะ จากนั้นก็นำภาชนะมาปิดฝาทิ้งไว้1วันกับอีก1คืน เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันค่ะ หลังจากที่แช่น้ำผ่านไป1วันกับอีก1คืน หน่อของเราก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวหน่อไม้จะมีความนุ่มนะคะ ไม่กรอบเหมือนวันแรกที่เราสับนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะนำหน่อมาบีบน้ำออกนะคะ คั้นน้ำออก ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าอีก1ครั้งนะคะ ก็ซาวหน่อไม้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ บีบน้ำออก เดี๋ยวเราจะนำหน่อไปคั้นเกลือกันค่ะ นี่นะคะ หน่อไม้ที่คั้นน้ำออกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำมาคั้นเกลือ เกลือก็จะเป็นเกลือเม็ด เกลือแกงที่ไม่มีส่วนผสมของไอโอดีนนะคะ เราก็จะค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะคะ คั้นไปด้วยชิมไปด้วยนะคะ ถ้าจะทำแบบกินวันสองวันนี่คือเราไม่ต้องใส่เกลือเยอะนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยแล้วก็ใช้น้ำซาวข้าวผสมเพื่อให้หน่อไม้มีความเปรี้ยว แต่ว่าวันนี้ที่เราทำนี่ก็คือเราจะเก็บไว้กินนานๆนะคะ เราจะใส่เกลือเยอะหน่อย คั้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าเกลือไม่พอก็สามารถเติมได้นะคะ คั้นจนเกลือละลายแล้วก็มันก็จะมีน้ำออกมาค่ะ น้ำเริ่มออกมาแล้วน่าจะได้แล้วนะคะ ลองชิมรสชาติดูนะคะ น่าจะได้แล้ว ประมาณนี้ พอคั้นได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำหน่อมาบรรจุใส่ในขวดนะคะ นี่ก็จะเป็นขวดน้ำใช้แล้ว ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เราก็กะปริมาณนะคะ ว่าเราจะใส่เท่าไหร่ แต่ว่ายังไม่ต้องใส่จนเต็มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเติมน้ำซาวข้าว ถ้าเราใส่เต็มมากเนี่ย เดี๋ยวเวลาที่เราดองไปเรื่อยๆ หน่อไม้มันจะเกิดแก๊สขึ้นมา แล้วก็จะทำให้ขวดมันบวม เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่เต็มนะคะสำหรับหน่อที่เราใส่ขวดก็จะได้แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นมันก็จะมีส่วนน้ำที่เราคั้นเมื่อกี้นะคะ เป็นน้ำเกลือ เราก็จะมาตักเติมให้หมดทุกขวดนะคะเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้1คืนนะคะ เพื่อให้เกลือซึมเข้าหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเติมน้ำซาวข้าวกันค่ะ นี่นะคะสำหรับหน่อไม้ที่เรา ทิ้งไว้ข้ามคืนมาเรียบร้อย ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวนี้ก็คือเป็นน้ำที่2 น้ำแรกเราจะล้างทำความสะอาดข้าวก่อน แล้วก็เทน้ำทิ้งนะคะ จากนั้นเราจะใช้น้ำที่2ก็คือเป็นน้ำซาวข้าว ที่สะอาด แล้วก็ นำมาเติมในขวดหน่อไม้ของเรานะคะ เติมน้ำซาวข้าวแล้วก็เขย่าให้น้ำเข้าทั่วถึงหน่อไม้นะคะ แล้วหลักสำคัญของเราก็คือขวดที่เราใช้จะต้องเป็นขวดที่ไม่มีรอยแตกรอยรั่วนะคะ ฝาก็ต้องปิดได้สนิท เพราะว่าเราจะป้องกันไม่ให้อากาศเข้าหน่อของเรานะคะ หลังจากที่เราเติมน้ำซาวข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมน้ำส้มสายชู 5% เราจะเติมแค่นิดหน่อยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้หน่อไม้ของเราดำนะคะ แล้วก็สามารถเก็บไว้ได้นานค่ะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิท เรียบร้อยแล้วค่ะ หน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้มของเรา สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ หากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ